เห็นย่อเสาขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะก็ใครอยู่ดอก แต่ว่าอย่าเฮาอยากเห็นตัวนี้แหละจังเดินทางลงไปว่าเฮาเบิ่งหน้างานก่อนเนาะ ก็
ตึกงามตัวนี้ฮะ
เนาะ
โดย
ดีแล้วนี่พี่น้องเนาะ ไปเนาะ แจ้งคุดเอานี้เอาลายเด้
<laughs> เอาไล่เลย
โอ้ยบดเลยนี่เงานี่
หมดเลยบ่ นี่เอานี่หมดเลยบ่
เงามักจกมักคุดเอารถเด้เนาะเฮ้ย สิเอาลูกสาวเมื่อน้ำได้ดิให้เมื่อน้ำบ่
<laughs> บ่อยากเมือแล้ว
<laughs> เมื่อบ่
บ่
อ้าว ปฏิเสธบาดนี้
เลย
เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพมาก่อนจะหวนเตาคืน กลับเมื่อบ้านในรอบนี้เนาะพี่น้องเนาะแวะเข้ามา อัปเดตเบิ่งนำกันอีกเนาะมื้อเช้านี่ก็ได้ย่อพี่น้องเนาะ ตัดภาพมาบัดนี้บัดป้าโตพี่น้องเนาะ ทุ่มอยู่บัดนี้เนาะ ตอกเสา จับคือข้อ2ทั้งเทิงทางล่างเนาะ เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ไงดีโดนี่พี่น้องเนาะ สูงนี่แบบทุ่มๆเลย คักๆพี่น้องเนาะเพิ่นดังนี้นี่สีงามพี่น้องเนาะ เอาเนาะนี่แหละพี่น้องก่อนจะ บอกเพิ่นเนาะก่อนเดินทางพี่น้องเนาะ อ่ะเนาะมาพี่กอดบัดนี้ป้า ปุ้ย เทพื้นข้างล่างเนี่ยก็ก่อได้สบายเลยนี่เนาะ ติดพลอกพลม สบายหายห่วงเลย โอ้ถือว่าอันต่อข้อซองเนาะ
แบบนี้เนาะแบบเนาะ
โดยแบบนี้ละเจ้าถึงแล้ว
มันจะใช้ยังคางอีกตัวนึง
โดยตัวนี้ค้างอีกตัวหนึ่ง
ตัวนึง
แต่เป็นว่า มีแต่ว่าเดิน ตรงตัวลุ่มนี่เนาะ เดินตรงตัวลุ่มนี่แหละจังไล่ขึ้นไปถึงเนาะ เอาละพี่น้อยเพราะว่ามื้อนี้สิได้เดินทางครับอะไรประมาณอีกมื้อสองมื้อจังสิขึ้นมาดำเนินการมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึง
อายก็สิขอบด้วยมื้ออื่นคาเวียกไหมเวียกเขาเปิดประตูเหลาอยู่บ้าน
อ๋อได้บ่ยากจะพักผ่อนก่อนก็ได้วันอาทิตย์เนาะ
พักผ่อนมื้อ
วันจันทร์จังมาต่อเดินตรงตัวนี้เนาะ เดินตรงตัวนี้ ใครหรอกบัดนี้เฮาขึ้นเห็นรูปโครงห้างแล้วเนาะ สบายใจอยู่หรอกบัดนี้พี่น้องเนาะ ถือว่าเฮาก็ เห็นรูปโครงห้างนี่ก็ทำนี่ก็โอ้คักแล้วบัดนี้เนาะเดี๋ยวเฮาคอยเฮ็ดไปบัดนี้ มาบอกมาแจ้งบอกอะไรพี่น้องเนาะเพราะว่าสิได้เดินทางมื้อนี้แหละครับ พุ่นละขึ้นมามื้อหน้าจังว่ากันเนาะพ่อเนาะ
ปลอดภัย อาจารย์
คักแล้วพี่น้องเนาะ ขึ้นทึมเลย เสานี่ก็คักแล้วเนาะ
ปิดหน้ากันไปงาม
แม่น
หน้ากัน
คันว่าออกหน้าไปทางนี่
ต้องหน้ากันไปทางไหน
งาม
งาม
ว่าทางใดบ่
กันไดเฮาสิขึ้นทางไหนกันไดครับ
บันไดนี่
ได้ จะเอา มงในรถบ่
เดี๋ยวเด้อ บันไดนี่ต้องเบิ่ง เกี่ยวกับ ประตูใหญ่ว่าสิเอาขึ้นมุมนี้หรือสิเอาขึ้นมุมนั้น เนาะ
ตัวใหญ่
ถ้าว่าประตูใหญ่ขึ้นมุมนั้นแหละบันไดต้องอยู่ฝั่งนี้
บันไดขึ้นทางนี้
แบบมันคล้ายๆว่ามันสลับกันนะบ่ให้มันตรงกันเนาะ
ไปแล้ว
อันนั้นหรือว่า
แล้วก็อยากแจ้งตืมบ่าวเชียงว่าอยากได้ วงกบใหญ่ บ่อนหนึ่งบ่อนนั้น
วงกบวงยืนบ่
บางยืนบางใหญ่มันจะออกจากเรื่องครัวบ่ทางนั้นบ่มันยัง
โดย แล้วก็ห้อง นอนของน้องโปวงหนึ่ง นะ
เฮาไล่เบิ่งนี่วงยืนนี่มีอยู่3โต
โดย
คือว่า
เนาะ
โดย
นี่ตัว
วงยืนนี่3โตนี่คือห้องนอนนี่2ห้องนี้
โดย
1 2อันเด้
นึกแล้วอยากได้อยากเจาะบ่อนนั้นตัวหนึ่งเลย
ข้างทางนั้นเด้
สิเจาะอีก
ครับ
เขา
โอ
โดย
จะเฮ็ดเรือนค้รัวเด้เรือนครัวเฮ็ดทางนั้น
ครับใส่เครื่องครัวเลย
เรือนครัวน่ะเอาไว้ข้างล่าง
โดยแต่ว่า เจาะบ่อนนั้นบ่อนหนึ่งนะแจกการ
มันบ่คักแล้วไอ้มันก็บ่ตามแบบแล้วอ่ะ
ครับบ่
ทำไม
โดยบ่เป็นหยังจ้ะ
ขนาดเฮือนครัวนั่นสมัยนี้เขาเฮ็ดอยู่ข้างล่างเอาบ่เฮ็ดทางเทิงแล้ว
โดยโดย โดย
คือว่าแบบนี้ตัวนี้นี่เฮาสิใส่ปงเยี่ยมให้นี่
โดย
1 2 3 4ปงเยี่ยมนี่ตัวนี้คือปิดเด้อนี่
โดย
เวลาฝนสาดมามันจังบ่เปียก
ใจ
ห้องครัวนี่คือเฮาต่อเสียแซกเอาเด้เห็นว่า
โดย
เป็นนะ
ต่อจอกระเทิบเอาบนห้องเนาะ
แม่น
ต่อกระเทิบมาห้องครัวนี่เฮ็ดทางดุมพุ่นพี่น้องเอ้ยสิดีสุด อ๋อว่าสิเจาะไปแบบนั้นโอ้ยเนาะพี่น้อง ออกไปเรื่อยๆบานนี่ไปนั่นแหละพี่น้องเนาะ
อ้าวใจ
โดยอันว่ามีอย่างเพิ่มเติมบ่พอถามได้เด้อ อันเกี่ยวกับตัวนี้แหละ บ่มีอย่างเนาะ อ๋อ โดยช่างก็มีแต่ว่าตามนั้นแหละเนาะ เวียกงาน บัดขึ้นมารอบนี้น่าจะเห็นความสำเร็จนำกันหลายอยู่ดอกเนาะ ถ้าว่าเจ้าขึ้นโค้งตัวนี้กัน มันสิมี ช่องลมเด้อ ช่องลมเป็นสามเหลี่ยมนะ
ตัวนี้บ่
แม่น
ตัวนี้
ทั้งหน้ากับทั้งหลัง4โตเดี๋ยวเฮาสิบัดขึ้นมาบ่ได้แล้วเฮาสิซื้อมาใส่ ยันว่าเจ้ายังเด่นว่าเจ้าตีตัวนี้ก่อนรถยันบ่ทันน่ะนะ
บ่ทันดอกบ่ทันดอก
หาบ่ทันดอกเนาะ
ฉันจะมาก่อน
เพราะว่าเธอดึงตัวนี้นํอีกเนาะ
เดินตัวนี้นะใส่เส้นทางนี้ก่อน
โดย
ใส่เส้นก็ทำวงกบมาก่อนจึงตีเส้นขึ้น
จังตีเส้นจังไล่ขึ้นเทิงพุ่นเนาะ
นะ
แม่นแค่ไหนเนาะมันจะงาม
เฮ็ดทางลุ่มนี่ก่อน
โดย
เฮ็ดทางลุ่มนี่ตา
คือวงเยี่ยมนี่สิมีอยู่1 2 3 4 5ตัว
โดย
วงเยี่ยมน่ะมี5แล้วก็บวกกับวงยืนน่ะในห้องน่ะ2แล้วก็ประตูใหญ่น่ะเป็นคู่บานคู่น่ะ1ตัว
โดย
นะ
สาม
ตามที่แบบเนาะเป็น3
เจ็ดวงทางวงน้อย
เป็นพอดี7กับตัวน้อย เพราะว่าห้องนี่สิกั้นในซองเด้
โดย
และอีกห้องนึงสิเป็นห้องโถเลยห้องโถยาวเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นระเบียง
โดย โดย
ระเบียงนี่ก็ แต่ว่าอนาคตนี่ก็เฮาเฮ็ดใส่พนักไปแล้วนี่ แต่ว่าเจ้าอยาก ปิดกั้นหรือว่านั่นก็ซื้อพยางมาเอาเนาะบ่ยากหรอกตัวนี้มันง่ายอยู่แล้ว
โดย โดยบ่ยาก
แต่ว่างามได้แบบเพื่อนอันนี้ก็เนาะสุดๆเลยพี่น้อง
บ่าวลาวก็กลับมื้อนี้บ่
แม่เพิ่นเดินทางกลับเลยอ้ายเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาซ้ำกลับเลย
เรากลับแล้วบ่ โดย
พา
บ่าวน้อยเด้จ้ะ
เมื่อคือกัน
โดย
ของบ่ยาวเมื่อนํกันแต่ว่าเชียงเดินทางนำหลังเพิ่นก็ได้ ออกเมื่อก่อนเชียงว่ายังสิรอลงเข้าไปบ้านอะไรน้อยแน่เนาะ
เอา
โดยตามนั้นเด้อพ่อเด้อโดย
บ่าวยาวกลับก่อนแล้วบ่
กลับแล้ว
โดย บ่มีหยังแนวภาคแนวตอนเลยบ่เชียงเอ้ย
โอ้ยนี่แล้วกะเนาะพี่น้องเอ้ย
น้ำจิตน้ำใจคือว่าแหละ
หักแล้วนี่เนาะกล้วย
<laughs> กล้วยแล้วก็วายช่องมัด กล้วยชาบเกลือ
โดย
<laughs>
โดยเอามายับมาพี่ก่อนก็ได้สาย
โดย
โอ้ยหานดื่มเดี๋ยวนะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย โดยสบายดีเด้ อ
พอแต่ว่าหน้างานลืมสบายทักทายกันเนาะ
โดย
ก่อนสิเดินทางเนาะมาบอกก่อนแล้วก็เฮาก็ได้ เห็นย่อเสาขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะก็ใครอยู่ดอก แต่ว่าอย่าเฮาอยากเห็นตัวนี้แหละจังเดินทางลงไปว่าเฮาเบิ่งหน้างานก่อนเนาะ
โดย
ก็
เลย
เสียอย่างเดียวเนาะอันนี้ก็เสียอย่างเดียวคือบ่ได้หันหน้าไปถนนพี่น้องเอ้ย
โดย แม่นแล้ว
แต่ว่าทางง่ายเพิ่นมักแบบนี้
ขอโทษขออภัยนำแบบเอาฮีตแนวนี้คลำอีหลี
ขีดคองขลำเฮ็ดแนวนี้เนาะ
โดยจำเป็น
ติเพิ่นได้พี่น้อง
สั่นละคือว่าและมักงามคือกันแหละ
แม่น แต่ว่าถ้าหันทางหันหน้าไปพุ่นเนี่ยมันสิเหมาะไปพอดีเลยเนาะ
<laughs> โดยเหมาะ
แต่ว่ามันขลำเนาะคือว่านั่นแหละ
คลำ
ก็เฮ็ด
จำเป็นอีหลี <laughs>
จำเป็นเนาะอันนี้เว้าเรื่องจำเป็นนี่เฮาติบ่ได้แล้วมีแต่เฮาเฮ็ดเด้อเอาได้เนาะ
ขอนำ โดย โด ย โดย <laughs>
นี่ก็ไล่คือกันหั่นแหละเนาะอันนี้ก็ได้จังหาขี้ดินมาถมเอาเนาะทางหน้านี่
โดย
ลงถมทางหน้าเอา
โดย
เดี๋ยวนี่มันสูงพี่น้องเนาะสูงงาม ตามในแบบเลยนี่เนาะ
โดย
คักๆแบบนี้นี่ เอาได้เนาะก็ อันทางพี่น้องเพิ่นมาแต่เช้าคุณบ่อ้ายนี่กะ
โดยมาที่เช้า
อันคนในบ้านนี่บ่
เคย สี่คนสามคน
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เมื่ออยู่เนาะ
แล้วก็ให้น้องโดยเฮ็ดซอยนี่แหละ จับซอยย่อซอยไม้นี่แหละ
โอ้ พอดีแล้วเนาะก็ให้มื้อกับวันเพิ่นว่าสร้างสิหยุดเนาะหรือว่ายุติก่อนก็ได้พักผ่อนก่อนเนาะ
โดย โดยช่างหยุด โดย
เฮาขึ้นได้สำนี้เนี่ยก็นั่นแล้วบัดนี้บัดเฮาขึ้นมาเพิ่นละจังเบิ่งนำกันอีก
โดยนี่ก็ดีใจแล้ว <laughs>
<laughs> หนักแล้วนี่ก็พี่น้องอึมทมอยู่
โดย
6 คูณ 7เด้อเนาะ
โดย 6 คูณ 7
6 คูณ 7พอดีงามพี่น้องขึ้นซานนี่เนาะ แต่ว่าเฮาก็เว้าเรื่องงบได้เนาะ
โดย
เว้าเรื่องงบ อันนี้ก็ ยังงบหลังคานี่ก็ยังบ่ทันมีพี่น้องเนาะ
โดย
เบิ่งนำกันอีกว่าสิได้ส่ำใดเนาะยอดทางมื้อเชียงก็ยังบ่ทันได้ออกมาอยู่
โดย โดย
บัดขึ้นมาเพิ่นแล้วสิไล่ เคลียร์ใต้ตองเลยแหล้วบัดนี่
โดย
มีหยังพร้อมมอบเลยแล้วแหละเต็มหมดแล้วแถวนี้ <laughs> เพราะว่าทางวัดจันทร์นี่ครับผิดชอบทั้งมงกบ
โดย <laughs> โดย
เนาะมงกบ
โดย
แต่ว่าบานนี่อาจจะบ่ได้เพิ่นว่า
โดย
อาจจะได้มงกบแต่ว่าเสียงก็สิใต้ตองเบิ่งนำอีกเทื่อนึงว่าสิเอาตัวใดเนาะ
โดย
เพราะว่าขึ้นมาว่าสิซื้อตัวส่งลมนี่ให้เด้
โดย
ส่งลมตัวเป็นเหลี่ยมนะ
โดย
มันจะงามเนาะ
โดย
นี่ช่องลมตัวคือเฮือนหลังนี่
โดย
เห็นเด้อ นั่นแหละเอาใส่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
โดย
ให้เป็นคู่นะพี่น้องเป็นคู่เพราะมีอากาศมันทางเขาแน่
โดย
มันสิเป็นทรงตามที่แบบ เนาะ อันนี้ก็เป็นของฝากของต้อนเนาะป้านี่แหละเนาะทั้งกล้วยทั้งเครือเนาะเพิ่นว่าเนาะดีแต่บ่มีต้นน้ำ
โดย โดย โดย
<laughs> เอาโอเคใช่มาลูกมา ให้ทางหล่าเพิ่นจับกล้องให้กินนี่ โอ
โดย้
ยเอาสบายดีพี่น้องเลยเด้อ สิได้เดินทางกลับคนได้บัดนี้อากาศก็หนาวซับ
หนาวเลย
<laughs> ลมสองมื้อเลยเนาะ
โดย
เมื่อวานนี่ก็เย็นแห้งเมื่อวานนี่ก็
เริ่มแต่วันที่ 8 เลยนะ
ใบอยู่รอดเลยบัดนี้บ่ ว่าใบอยู่รอดเลยนี่บ่
โดยเนาะไปจะเอาขึ้นรถแล้วแหละเนาะเฮา
โดย
โอ้มันบียังกกเลี้ยแท้นี่บ่ใหญ่เด้อนี่เนาะ
ใหญ่ตัวนี้
โอ้
ตึกงามตัวนี้ฮะ
ย เนาะ
โดย
ดีแล้วนี่พี่น้องเนาะ ไปเนาะ <laughs> กล้วยพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ
คือว่าและบ่าวเชียงเอ้ยงามแน่บ่แน่แหละกล้วยนี่ก็ดี
อากาศก็หนาว โดย
เปิด
<laughs> มันบ่งามหมด <laughs> กล้วยนี่ก็ได้
จะไร
ได้แล้วนี่กะเนาะ สุดท้ายคนบ่ ตะปูนี่ก็สิเอาไปพุทธพี่น้องเฮือนทั้งน้อง พ่อเฒ่าน้องเอสอยู่บ้านอะไรน้อย อันนั้นก็เฮ็ดอีกหลังหนึง อ๋อปีเดียวนี่ก็เนาะโคตร
กินเลยเด้กินเลยหนึ่ง
เต็มที่เลยเครือตัวนี้
โอ้เดี๋ยวเนาะ เต็มคาราเบลเลยเนาะ
เด้อ
เอาเนาะ
นะ ได้เลย
หากคันว่าสุกลานี่บัดก็เมื่อบัดเละเบิดแล้วบัดนี้เพิ่นฮอดบ้านน่ะมันช้ำมันมุ่นเบิดวะทางพื้นนี่
โอ้ยเลย แม่นเลย
เปื่อยมันจนนั่นเบิดเลย
เดี๋ยว
ใครอยู่นี่พอดีงามซั่นนี่เนาะ
ตัวนี้พอดีงามเลยเมื่อเรือนกัน
ป้าพี่น้อยเนาะ
สุกไว้เลย
เอาเนาะขอบมุกขอบใจละลายเนาะของฝากของต้อน
เดี๋ยว
เบิ่งก่อนพี่น้อย มีแต่อันนี้แหละบ่เสียงก็เบิ่ง มีแต่ ไมโล
เอ้ยเข้าใจเด้อ
อันต้มน้ำเนาะต้มน้ำมาแล้วอันกาแฟอาถุงเอาใส่รถ
ใจละลายเด้อ เออ
ไว้กินเนาะ
เอาคือว่าขอให้บ่าวเสียงเดินทางปลอดภัยเด้อ
แล้วคักแล้วบาดนี้เนาะ โดย
ดีมีแหงฮอดเรือนฮอดซาน สาธุ
เอาแหละพี่น้องเนาะขอบมุกขอบใจน้ำลายๆเนาะเบิ่งแยงน้ำกันโดย
เดินทางปลอดภัยค่ะ
โดย เนาะไปในได้เจ้าบ้านนี่
ขอให้พ่อเชียงเดินทางปลอดภัยเด้อ สาธุ
เดี๋ยวเจ้าน้อยจังกลับก็ได้ละพาไปเชียงเราไปเบิ่งสวนผักสวนหญ้าก่อนก็ได้เนาะ
ไป
เราชมวิวเบิ่งทางนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย
เลย เอาผักได้บ่
ฮะ
เอาเมื่อบ่ผักบ่เอาให้
ไปไปเบิ่งก่อนเอาอันนี้ไปให้อันทั้งแม่เจ้าไว้ก่อนก็ได้ลูก
เลย
นะเดี๋ยวค่อยกลับรอเบิ่งทางนั้นก่อน <laughs> เนาะ แล้วนี่เนาะ สูงไงพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละเนาะ
เอาบ่หัวชิงไข่บ่พ่อเชียง
ฮะ
หัวชิงไข่
หัวชิงไข่
เลย
หัวชิงไข่นี่
ไป
โอ้บ่เอาก็ได้ลูกมีดอกอยู่เฮือน
มีบ่
เสียงอย่างไรแต่ค่านี่แหละนี่
แต่
ค่านี่
จึงไหนเขาขุดเอาให้
ไปเอาเสียมรถไปยังสามารถขุดรถ
โดยนี่เชียมอยู่นี่ก็ได้
อยากได้แต่ค่านี่แหละเอาเมื่อใส่อันตำแจ่ว
เอาค่ะ
ป๊อบ่ได้มาแต่เหิงเลยสวนเจ้าก็เนาะ
โดยผักกระใหญ่แล้ว
โอ้ยผักตัวใหญ่จนเป็นซาวเป็นเซลหมดเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> นี่
นี่ฮักก็แม่เฮาปลูกไหมนี่
พอดีกินได้นี่เนาะ
โดยเอาบ่เอาให้
บ่เอาก็ยากละมันเดี๋ยวเมื่อมันสิเปื่อยยากดอก อันนี้อันคิงว่าคือหยังตัวนี้นั่นจะว่านะ
ใส่
ตัวนี้นะ
แมนคิง
เบิ่งหาพี่น้อง
เอานะให้บ่เอาบ่
เบิ่งเราบ่เสียงลมมาก่อนเคยกินอยู่บ่นี่
เอาบอลีก็เคยอยู่
ผักแป้นเนาะ
เลย
ขั่วใส่หน่อไม้เนาะ
บ่เคยใช้หน่อไม้
หอมเนาะ ไปเอาคาใหญ่ก็ได้ดู ตัวนี้เอาไว้ทางนั้น
ไม่เอาบ่คิงไว้
คิง
เลย
บ่เอาก็ได้ หมักแตงบ่มีแล้วเนาะตัวนี้
<laughs>
เบิดแล้วเนาะเบิดยามเลย
เหมือนลุงนวดลักแล้ว
เอ้ยเนาะ
ลุงนวดกับบ่าวบุญวันปาลักหมดแล้ว
<laughs>
ลุงนวดได้หานะ ว่าโอ้ลักแจงเด้อ
อ่ะเนาะ นี่ส่วนเรานี่เนาะ
หลาย
เอาเบิ่งค่าก่อนเนาะ มันนี่มันบ่ได้แม่นค่าหัวใหญ่บ่ลูก
มา
ค่าหัวน้อยๆเห็นบ่
หัวใหญ่ก็มี
หัวใหญ่บ่
โดย อุ้ย นี่ค่ะอันนี้หัวใหญ่เลย รู้สึก
โอ้
เฉียบมงาม
เสียมบ่เข้าไว้นี่เนาะขุดเอามงไม้ซะเป็นหยัง
เลย ไป
พี่เท่านี้
นี่ขุดครั้งนี้ก็ได้
ให้ลองเบิ่งอยู่ฮะ
อู้มันออกเบิ่งนะ
โอ้ยเป็นแต่ไร่อยู่บ่ขาบัดนี้
ได้อยู่นะ
ฮะ แกงนี่แซ่บขนาดนี้เด้นี่
แกงหน่อไม้นี่บ่
เอา แกงนี่เอายอดมันอ่อนๆนี่เมื่อปอกนี่ตัวนี้ หักได้นี่
เคยบ่พอเชียงแกงบ่
ป้าแซ่บมันซี่เลย
แซ่บอยู่
แกงใส่กระดูกอ่อน กระดูกหมูอ่อนนี่
นี่หักมันออกนี่ แบบหน่อไม้คือการหามัน
แม่นๆนั่นแหละเอาตอนน้อยนั่นแหละ
นี่ งามเด้
แซ่บเลยฮะ โอ้ใครอยู่ข้างหลังนะ บ่
ลูกสาวเฮา
ตกใจได้นี่เนาะ
เลย
โอ้ยเฮ็ดตกใจบ่เลยนี่
ลูกผู้ไทยเด้
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยสิเป็นไปได้อยู่บ่บาดนี้ ฮะ
อย่าอะไรไปเอาเสียมใหม่ไป
หือ ได้บ่ดู
ถามแม่เฮานะ
ตัวนี้ก็ได้อยู่นะนี่
บ่ได้ดอกเสียมตัวนี้บ่งาม
เอาหัวมันแน่ดู ขุดเอาหัวมัน
โอ้ย
แหมบาดขุดบ่ได้โทษเสียมแล้วบาดอันนี้มันยังหัวยังซะนี่ คักแท้นี่
นี่
หวานบ่
บ่ เขาเคยเอาใบมันต้มเด้ เอาว่าคนที่เป็นกระเพาะเด้
กินได้บ่
ได้กินอหย่างก็ได้คันเฮา
ต้มบ่ เอาหัวมันต้มใช่บ่ดุ
โดย
เกี่ยวอันรักษาเกี่ยวกับมดลูก เซาบ่
บูคือกัน
<laughs>
ฟ้ากระเพาะเด้
ฮะ
เขา
ดีกระเพาะบ่ อ๋อ
โดย
อ่ะ ได้บ่เนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ได้ดอกนะเชียง
ฮะ
ได้อยู่ นี่
แม่นอยู่บ่นี่คนอดีตหาหน่อไม้นี่ซุมื้อนี้นี่ลืมแล้วบ่จัก
บ่ได้ลืมและหาหน่อไม้เด้
อย่าดอกลูกครับไว้เพิ่นเอามาก็ได้เสียมนั่นนี่ละเจ้าขุดเอาตัวนี้แหละค่อยขุดเอา
มา บ่เห็น บ่เห็นกยาแหละ
ถ้าเอาตัวนี้ละซับเอา
นี่ ผักนี่ก็ข้าว
เอาเบิดเบิ้งนี่พอดีเลยนี่
นี่
เบิดเบิ้งหมองนี่นี่ ให้บ่เสียงขุดเอานี่โยเอาลายเด้
<laughs>
<laughs>
เอาไล่เลย
โอ้ยเบิดเลยเลยนี่เงานี่นี่
หมดเลยบ่ นี่เอานี่หมดเลยบ่
เงามักจกมักขุดเอารถแล้วเนาะ
<laughs>
เบิดเบิ้งนี่โยเอามาปลูกนี่โอ้ยในสวนนี่ ซ้ำสิกิน
บ่เสียงบ่มีบ่
เอามาปลูกได้ดอก มาปลูกก็ทั้งปลูกทั้งกินน้ำแน่แหละ
เฮากับแม่เฮาปลูกคือกัน
แม่นบ่แล้วนี่เนาะแถวนี้
เลย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อ ตัวนี้ซีเมนต์ค่า เนาะนี่ใหญ่คักอยู่ดอกนี่ มาปลูกเนาะตามสวนเนาะเต็มอยู่ เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย เอาบ่หลายปานใดก็ได้เด้อ
นี่นะ เลย นี่ขุด
เอาไอ้หัวตัวนี้ออกมาพอแล้วลูก
หัวตัวนี้บ่
เจ้าซับรถนั่นแหละ
โอ้ย
โอ้เสียมมาแล้วสิหักเนาะ
เลย บ่หักดอกตัวนี้นะ โอ้ย มันใหญ่โพดหัวมัน
เนาะ
เออ
ใหญ่เกินบ่
โอ้นั่นแหละ
ใช่
นี่จะได้
โอ้ยบ่ได้ซ้ำบาทนี่
เลย ไปเอาเสียมไหมว่าเชียงไหม
ใช้เบิ้งหาบ่เชียงสิขุดอ่ะ
อ่ะ
เบิ่ง
พอดีแล้ว
เอาหัวแต่ตัวนี้แหละเบิ่ง
อ่า
นี่ตัวนี้ไล่แล้วตัวนี้เนาะ
เลย
ป้ามีแฮง
หอมบ่
หอม
บ่หอมดอกขี้
อากาศตะลังนี่
ค่ะ
อย่างนั้นได้เนาะเอ้าเสียมปะ
<laughs>
หยาบเนาะตัวนี้เนาะ
เลย โอ้ ได้แล้ว
นี่ แล้วนี่กะนี่ดิ ได้แล้วนี่ เอาโบราณเราเอาเมื่อไว้ซ้ำนี่แหละ บัดรอบหน้าก็จ้างว่าเอาเมื่อปลูกเนาะ
เลย
ใช้ถุงยางมา
นี่
มา โอเคนะรายแล้วนี่ก็ ทานี่ดีได้พี่น้องเนาะกินนี่
เอาหน่อยแท้
ฮะบ่น้อยแล้วนี่ได้แล้วนี่
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
เอาหลายๆด้วยนะกิน่
บ ไว้ละซ้ำนี่ละ เอามาพอแล้วลูก
ไป
โอเคไปจับเสียมมาครับบัดนี้
ไอ้เสียมนี้ก็บ่มากอะไรเลย
ไปบัดนี้ย่างมาพี่ก่อนเมื่อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โดนแล้ว
โอ้ลมหนาวเนาะ
และหนาวแล้ว
โอ้โหเนาะเบิ่งน้ำกันอีกเนาะเฮือนซานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เฉพาะ ห้องนี้เป็นแซ่หมดเลยเนาะ
แม่น ใหญ่อึมทึมเนาะ
โอ้ยหาดิ
คูณ7 เออผลเมื่อเบิ่นแหละ
เหมือนเขาเมื่อแล้ว
ฮะ
ยันแต่ช้างและอยู่นี่
เมื่อเบิ่นแหละเนาะ
โอ้ย
เออ เออผู้สาวได้ยังกินบาทนี่
<laughs> สาวลอยเฮาและนี่
บ่
แม่น
ของหวานซ้ำ เพิ่มเบาหวานเนาะ
<laughs>
<laughs>
ไทยแล้วประมาณนะ
เออ โดยเอาเด้อเจ้าจะโดย อันไปบ่เสียงเมื่อก็ได้บ่นี่ลูกเด้อ
โอ้ย
บ่เมื่อนะบ่
เอา เอากี่ เบิดกระดูก
โอ้ตาย
ว่า เอาคิงเพื่อนคิง
ขิง
โดยเอา
ขิงอันปลูกซะบ่
บ่แม่เอาแต่ให้
บ่นี่ก็ได้พอแล้ว แล้วนี่กะ เฮ้ย สิเอาลูกสาวเมื่อน้ำได้ดิให้เมื่อนะบ่
<laughs> บ่อยากเมื่อแล้ว
<laughs> เมื่อบ่
บ่
อ้าว
<laughs>
ปฏิเสธบาดนี่
เลยบ่เมื่อแล้ว ยังเขาขายนะ
<laughs> เออมันยังเพิ่นมาขายหยังอะนะ
มาขายอาหาร
เงี้ยเลนี่เนาะมอดพี่บ่นี่ มีหยังง่ายมีหยัง
นี่นะคิง
ที่นี่เห็นเราอยู่แก๊กจองอยู่
นี่
มีหยังนี่
คิง
คิง
เลยใส่เลย
คิงเนาะ
นี่
อันคิงที่ว่านไปเบิ่งที่นี่บ่
บ่แม่น
อ๋อ
คิงจะหายเลยเด้
หอมอาใส่กันก็ได้โอ้ฝนมาแล้วนี่เนาะ
โอ้ยโอ้ฝนตก
มาฝนมา มาเบิ่งพี่ก่อนสาวบ่ขนมลูกมาเบิ่ง
เอาละกัน
มีหยังไงอ้าย
มีหมักแตง
หมักแตงพ่อหมักแตงมีอยู่
ขนมลาบดิบ
ขนม เอาไหมลูกเอาไหมเรื่องเอาไหมขนม
แล้วก็น้ำหวาน น้ำหวานเนี่ย3ถุงแช่เย็นพร้อมนะ
น้ำบานบ่อ๋อใช้ถุงเท่าไรเจ้าขาย
แช่เย็นพร้อม
เดี๋ยวเอาของหวานมาหั่นก็ได้
เอาแต่ถุงก่อนเอา3
เดี๋ยวเด้อเบิ่งเงินก่อน
โอ้ยหนาว
เอาหลายก็บ่เงินก็
<laughs> ใช้จะเลือกเอาแม่ขนมเนาะ
เออก็
เอารถนะพี่เจ้
เอามีงบอยู่30,000กีบเอาเรื่องเอารถลูกอ่ะ
นะเอาตุ้มหวานแหละ
เดี๋ยวจะได้เมื่อแล้วฝนตกแล้วฮะ
เอาของหวานนั่นแหละ
เอาของหวาน
เอา 30เลยบ่
เอ้ย บ่ฮู้กับ
เอาจะจับมาไหมลูกจับมารถ เอาอันนี้เนาะ
เอาอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวนะเอาอันนั้นน้ำก็ได้จาก2ถุง เอาละ
ใส่น้ำก้อนผมเลย
ให้บนน้ำบนตอนเลยเนาะโพด
จังไหนก็แข็งเลยตัว
จักเป็นเท่าไรไอ้30เนาะ เลยอ่ะ เลย เอาโอเคบาทนี้เนาะบ๊ายบายบาทนี้กลับเลยได้บาทนี้เด้อ
เลยขอบใจเด้อ
เอาใส่เบิ่งเสียงของไม้เนี่ย ไปอีก2 มื้อ 3 มื้อพ่อกันเฮาเด้อ
ด้วย นี่นี่แปลใบก่อน
ไป <laughs> ไปบาทนี้พี่น้องเนาะ เดินทาง นะเอาละวางไว้เถอะ ไปก่อนเด้อ ไปบ๊ายบาย
ดีเด้อ เลยได้
ไปเนาะ เอาละพี่น้องเนาะ เดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะพบพ่อกัน อีก2-3 มื้อ มาดำเนินการเบิ่งนำกันอีกเนาะบ้านอื่นซ่านของทางน้อง ปูนาพี่น้องเนาะอ่ะไหนก็ขอมกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องFC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเข้ามาชมเบิ่ง เป็นกำลังใจให้ทางหมู่เสียงตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งน้ำกันจนแล้วจนทั่วไปเด้อพี่น้องเนาะมีหยังเพิ่มเติมจังใดเนาะเดี๋ยวทางหมู่เสียงมาแจ้งให้ทางพ่อแม่พี่น้อง FC ได้ฮู้ได้ทราบน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยขึ้นมานี่บ่ได้แม่นว่าบ่ได้มีบาดแผลได้พี่น้องเนาะ นี่ นักรบ นักรบบ่เสียงพี่น้องเอ้ยเนาะ นักรบต้องมีบาดแผลมีแต่กรีดมีแต่ห้อย บางเทื่อก็ไปจอดไว้เล็กน้อยก็มาขูดกีดกั้นพี่น้องเนาะไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะเอาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสบายดี